นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นร้านอาหารอีกที่หนึ่งครับ ที่ ติดแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับ โซนนี้ก็เป็นโซนแบบ ห้องอาหารร้านอาหาร เป็นแพเป็น ติด บรรยากาศ ริมน้ำครับอ๋อ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ แม่น้ำโขงนะครับนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นร้านอาหาร อีกที่หนึ่งครับ ติดริมแม่น้ำโขงแล้วก็ อันนี้ชื่อชื่อร้านอะไรครับ
สวนอาหารมะนิลา
มานิลา
โดย
อ๋อโดยขอบใจ สวนอาหารมานิ มานิลาครับท่านผู้ชมครับ